สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดกระเพรากุนเชียงนะคะ ก่อนเริ่มลงมือทำอาหารนะคะ เราก็จะทำการหุงข้าวกันก่อนค่ะ เราได้กะเวลาไว้แล้วนะคะว่าทำกับข้าวเสร็จ ข้าวเราก็จะสุกพร้อมทานเลยค่ะ ปริมาณน้ำที่เราใช้หุงข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้นะคะ เราก็จะใช้นิ้วจุ่มให้วัดได้ 1 ข้อนิ้วมือค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีพริกจินดาสดนะคะ กระเทียมแกะเปลือกค่ะ และแน่นอนที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือกุนเชียง ผักที่ขาดไม่ได้ในเมนูผัดกระเพราก็คือใบกระเพรานั่นเองค่ะ และน้ำตาลมะพร้าวแบบอัดเม็ดค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการเตรียมกุนเชียง เราจะหั่นเป็นชิ้นไม่ใหญ่มากค่ะ ขนาดประมาณเท่าลูกเต๋า เราคิดว่ากำลังดีเลยค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมใบกระเพราไว้รอเลยนะคะ ใบค่อนข้างสดอยู่ค่ะ เราซื้อมาหลายวันแล้ว แล้วเราจะทำการโขลกพริกกับกระเทียมกันนะคะ เติมน้ำตาลมะพร้าวอัดเม็ดลงไปสัก 2 ก้อนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ตามด้วยใส่น้ำมันพืชประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ และใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆผัดจนมีกลิ่นหอมของพริกกับกระเทียมออกมาเลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่กุนเชียงลงไป และผัดไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ไฟระดับกลางค่ะ เราผัดพอให้เครื่องเข้ากัน แล้วเราเติมผงชูรสลงไปนะคะ โดยกะปริมาณตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ แล้วเราจะเติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆกะปริมาณตามความชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการผัดไปเรื่อยๆจนกุนเชียงเริ่มพองตัวนิดนึง และดูสีเหมือนกำลังจะสุกนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆผัดจนใบกระเพรายุบเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราคิดว่าพร้อมที่จะตักลงจานแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกระเพรากุนเชียงของเรา สีสันจัดจ้าน ฉ่ำๆ น่าทานแบบนี้เลยค่ะ จากต้นคลิปที่เราได้ทำการหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ไว้นะคะ เราจะกินพร้อมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ร้อนๆของเราแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะกลิ่นหอมมากแทบอดใจไม่ไหวเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านถูกใจเราที่สุดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆลองทำเมนูนี้กันแล้ว รสชาติเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันเมนูต่อไปนะคะ